การตัดต่อวิดีโอระดับโปรอยู่แค่ปลายนิ้วคุณ เปิดตัว Adobe Premiere บน iPhone และ iPad ที่มาพร้อม AI อัจฉริยะและรองรับการตัดต่อ สี่ เค HDR ฟรี สำหรับครีเอเตอร์และผู้ที่ชื่นชอบการสร้างสรรค์วิดีโอนี่คือข่าวดีที่ไม่ควรพลาดเมื่อ Adobe ประกาศเปิดตัวแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอระดับเรือธงอย่าง Adobe Premiere ในเวอร์ชันสำหรับ iPhone และ iPad อย่างเป็นทางการแล้ว โดยผู้ใช้งาน iPhone ทั่วโลกสามารถดาวน์โหลดแอปนี้ไปใช้งานได้ฟรีทันทีจุดเด่นของแอปนี้คือการมอบประสบการณ์การควบคุมเชิงสร้างสรรค์ในระดับมืออาชีพ แต่ยังคงความเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเกินไปเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่ และมือโปรพร้อมฟีเจอร์ทรงพลังที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี AI สุดล้ำอย่างไรก็ตามโมเดล การให้บริการยังคงเป็นแบบฟรีมีอัมที่ผู้ใช้ขั้นสูงสามารถอัปเกรดเพื่อปลดล็อกฟีเจอร์ทั้งหมดได้ การมาของ Adobe Premiere บนมือถือครั้งนี้ถือเป็นการยกระดับเครื่องมือที่ได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มยูทูบเบอร์ผู้สร้างภาพยนตร์และนักตัดต่อมิวสิกวิดีโอมาไว้ในมือของผู้ใช้งานทั่วไปและมืออาชีพที่ต้องการความคล่องตัวในการทำงานนอกสถานที่ Adobe เน้นย้ำว่าแอปนี้ถูกออกแบบมาให้รวดเร็วใช้งานง่าย และทรงพลังสามารถจัดการโปรเจกต์ได้หลากหลายรูปแบบตั้งแต่การตัดต่อวีล็อกในชีวิตประจำวัน คลิปไฮไลท์ของสตรีมเมอร์ไปจนถึงงานโปรดักชันระดับมืออาชีพสำหรับลูกค้า ฟีเจอร์ระดับโปรที่อัดแน่นด้วยขุมพลัง AI สิ่งที่ทำให้ Adobe Premiere บน iPhone โดดเด่นเหนือใครคือชุดเครื่องมือครบครันที่ให้ผู้ใช้สามารถตัดต่อวิดีโอความละเอียดสูงสุดถึง สี่ เค HDR บนไทม์ไลน์แบบหลายแทร็ก Multi-track ที่รวดเร็วและไม่จำกัดจำนวนเลเยอร์พร้อมเครื่องมือพื้นฐานที่จำเป็นอย่างครบถ้วนเช่นการตัดต่อที่แม่นยำระดับเฟรม การใส่แคปชั่นเคลื่อนไหว เอฟเฟกต์ปรับความเร็ว Speed Motion และฟีเจอร์ลบพื้นหลังที่ทำได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้โปรแกรมเสริม หัวใจสำคัญของแอปนี้คือการผสานเทคโนโลยี AI อย่างเต็มรูปแบบประกอบด้วย เครื่องมือเสียง AI ที่มาพร้อมฟีเจอร์ Enhanced Speech ช่วยให้เสียงพากย์ VoiceOver คมชัดเหมือนอัดในสตูดิโอมืออาชีพและ Generative Sound Effects ที่ช่วยสร้างเอฟเฟกต์เสียงประกอบที่เข้ากับจังหวะของวิดีโอได้อย่างลงตัว Generative AI จาก Firefly ที่เปิดโอกาสให้ผู้ใช้สร้างสรรค์ asset ที่ไม่ซ้ำใครได้โดยตรงจากแอปเช่นสติกเกอร์ที่ขับเคลื่อนด้วย AI การขยายพื้นหลังวิดีโอให้กว้างขึ้นอย่างเนียนตา และการสร้างวิดีโอจากภาพนิ่งทั้งหมดนี้สามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ Adobe ยังมอบสิทธิ์การเข้าถึงคลังทรัพยากรฟรีขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยสติกเกอร์ รูปภาพ ฟอนต์ลิขสิทธิ์ของ Adobe และเพลงประกอบปลอดลิขสิทธิ์นับล้านรายการเพื่อช่วยให้การสร้างสรรค์ของคุณสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ฟรีแต่มีเงื่อนไขที่คุณควรรู้ แม้ Adobe จะประกาศว่า Premiere บน iPhone เป็นแอปฟรีและมอบประสบการณ์ใช้งานที่ไม่มีลายน้ำ WATERMARK ฟรี แต่ก็ยังคงใช้โมเดลฟรีมีอัมที่ผู้ใช้หลายคนคุ้นเคยกันดีกล่าว คือการใช้งานเครื่องมือตัดต่อพื้นฐานทั้งหมด จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แต่หากต้องการเข้าถึงฟีเจอร์ขั้นสูงเช่นการเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลหรือการใช้ Generative AI Credits จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Generative Credits ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการใช้งานฟีเจอร์ AI ที่ขับเคลื่อนโดย Firefly รวมถึงการส่งโปรเจกต์จาก iPhone ไปยัง Premiere Pro บนเดสก์ท็อปเพื่อการปรับแต่งขั้นสูงผู้ที่เป็นสมาชิก Creative Cloud อยู่แล้วจะได้รับเครดิตเหล่านี้รวมอยู่ในแพ็กเกจของตน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาด การเปิดตัว Adobe Premiere บนมือถือครั้งนี้ยังเป็นการปิดฉาก Adobe Premiere Rush อย่างเป็นทางการ ซึ่งได้ยุติการให้บริการไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา โดย Adobe Premiere ใหม่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนอย่างเต็มตัวสำหรับผู้ใช้งาน Android ต้องอดใจรออีกสักระยะ เพราะ Adobe ยืนยันว่ากำลังพัฒนาเวอร์ชั่นสำหรับแพลตฟอร์มนี้ และจะเปิดตัวในอนาคต อันใกล้ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไร การที่ Adobe นำเครื่องมือระดับโปรมาไว้บนมือถือฟรีๆ แต่ยังมีข้อจำกัดในโมเดลฟรีเมียมคุณคิดว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ครีเอเตอร์ทุกคนได้เข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างแท้จริง หรือเป็นการสร้างกำแพงสำหรับผู้ใช้ที่ไม่พร้อมจ่าย คุณเห็นด้วยหรือไม่กับแนวทางนี้ มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ที่มา Adobe Newsroom H T T P S colon slash slash new adobe com slash new slash สองศูนย์สองห้า slash ศูนย์เก้า slash adobe ขีด premiere ขีด now ขีด delivers ขีด fast ขีด pro ขีด quality ขีด video ขีด editing ขีด mobile Forbes H T T P S colon slash slash w w w forbes com slash site slash devifilen slash สองศูนย์สองห้า slash ศูนย์เก้า slash สามสิบ slash adobe ขีด launches ขีด premiere ขีด for ขีด iPhone ขีด and ขีด iPad ขีด for ขีด free ขีด but ขีด with ขีด limitation slash